ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปนี้จะเป็นข้อจำกัดของแว่นตาและคอนแทคเลนส์มีความแตกต่างกันอย่างไร ก่อนที่จะมารับฟังอย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านกันด้วยนะคะ ข้อจำกัดของคอนแทคเลนส์นั้น 1. จะต้องซื้อเปลี่ยนเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นรายวัน รายเดือน หรือว่ารายปี 2. ต้องศึกษาวิธีการใช้งานอย่างละเอียดและถูกวิธี 3. ต้องพิถีพิถันทั้งการสวมใส่และถอด การทำความสะอาด อาจทำให้เกิดความยุ่งยาก และอาจเกิดการล่าช้าในการสวมใส่ 4. อาจเกิดโรคแทรกซ้อนที่มาจากการดูแลรักษาทำความสะอาดที่ไม่ถูกต้อง และข้อจำกัดของการสวมใส่แว่นตา 1. ราคาค่อนข้างสูงต่อการซื้อในแต่ละครั้ง 2. ไม่คล่องตัวโดยเฉพาะคนที่เล่นกีฬาหรือทำกิจกรรมอื่นๆ 3. ใส่แล้วเหมือนมีอะไรมาบดบังใบหน้าอาจเกิดความรำคาญได้ง่าย 4. ภาพที่มองไม่ค่อยเสมือนจริง อาจทำให้รู้สึกงง สุดท้ายไม่ว่าคุณจะเลือกสวมใส่อะไร อย่างหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงเสมอ นั่นคือความสะอาดนะคะ และผู้สวมใส่ควรสังเกตและเลือกซื้อที่ร้านแว่นตา หรือจักษุแพทย์โดยตรง มารักสุขภาพดวงตาของเราให้อยู่กับเราได้นานขึ้นกันดีกว่านะคะ